ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime TV เริ่มต้น 49 บาทเท่านั้น
ชี้มวยชอบ 115 ปอนด์ครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับกฤษณรักษ์ประเสริฐสุดให้คะแนน3ท่านอารานุชกลางปรวัตรแขกสินธรและสมศรีภูศรีครับ คู่แรกนี่ก็พิกัด115 ปอนด์นะครับจับตาดูดีๆเลยนะครับมวยคู่นี้นี่เขาบอกว่าอาวุธนี่ถือว่าหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ
นี่ครับดูประวัตินิดนึงครับไฟแดงเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงนะครับนายสลายุทธ ลีรัตน์นะครับ18 ปีจากจังหวัดเลยหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้ให้การสนับสนุนครับท่านดร.ปรมาพรริ้วภากร
ขวานะครับขยับออกซ้ายเพชรวุฒิชัยโดนซ้ายอีกแล้วนะครับจะโต้ขวาก็วืดแล้วครับหรือว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วครับ เพลิงพยัคฆ์ค่อยๆขยับอาศัยความหนักแรงนะครับต้องชวนทะเลาะไปยืนคุยกับเพชรวุฒิชัยซึ่งถือว่าฝีมือนะจัดจ้านนะครับแล้วก็ยังชกในเกมตั้งรับอยู่ยังไม่เร่งไม่รีบนะครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ
พีเมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายแล้วก็เรียนแจ้งนะครับรางวัลวันนี้จากแอนตาซินเหมือนเดิมครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง 30,000 บาทด้วยกันครับและกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกผู้บาดเจ็บจากแผลแตกเข็มละ500 บาทต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นขอขอบพระคุณครับ
โอ้ยแม่ดูจังหวะ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับมาแล้วครับเพลิงพยัคฆ์ โอ้ยกนี้นี่ความเข้มข้นของอาวุธนี่เพิ่มเติมขึ้นเยอะเลยครับ โอ้จังหวะสาดแข้งต่อยหมัดนี่อันตรายเลยครับเอาครับต้องมีแข้งขวาเนี่ยดักไปบ้างครับเพชรวุฒิชัย นี่ครับต้องดึงบ้างนะครับแม่ โอ้ไปรับแบบนี้นี่ค่อนข้างหวาดเสียวครับอ้าวยังไงครับแม่หล่นลงไปแล้วครับ โอ้เพลิงพยัคฆ์โดนนับไปแล้วโอ้ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลยครับ โอ้โหจบยก2เท่านั้นนะครับ แม
โอ้
่
ดูว่าเป็นจังหวะเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายอยู่ดีๆนะครับไม่ทันเกรงรับเลยครับโดนขวาโต้ทีเดียวม้วนเลยครับ
เดี๋ยวดูครับว่ามันเกิดเหตุอะไรตรงไหน
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime TV